วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องปั่นไฟนะครับ Tazawa Max รุ่น 14,000 SL นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องดีเซลนะครับ 2 กระบอกสูบ ขนาดกระบอกสูบอยู่ที่ 997 cc นะครับ ถังน้ำมันที่บรรจุมาอยู่ที่ 26 ลิตรครับ แล้วก็อัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ 0.3 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีกำลังไฟอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ครับผม การใช้น้ำมันเครื่องอยู่ที่ 2.75 ลิตรนะครับ แล้วก็จะมีระบบควบคุมนะครับ มาดูที่แผงหน้าจอเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับ และนี้หน้าจอแสดงผลก็จะแสดงโวลต์ แอมป์กิโลวัตต์ที่ใช้เฮิร์ตซ์แล้วก็เวลาการทำงานครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนสะพานไฟครับ คัตเอาท์เหมือนสะพานไฟ เอาไว้สำหรับเลือกที่จะใช้ระหว่าง 220 โวลต์หรือ 380 โวลต์จะใช้ได้ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แล้วนี้จะเป็นเบรกเกอร์ safety เอาไว้กันไฟฟ้าลัดวงจร ถัดลงมาจะเป็น power plug จะมี 2 สีนะครับ สีน้ำเงินจะเป็น 220 โวลต์ สีแดงจะเป็น 380 โวลต์ครับ ก่อนเราจะสตาร์ทเราวิธีการสังเกตก่อนจะสตาร์ทนะครับ ขั้นแรกเลยเราต้องมาดูที่ แบตเตอรี่ครับว่าเราต่อหรือยังเนี่ยนี่ยังไม่ได้ต่อ เดี๋ยวผมก็จะต่อให้คร่าวๆก่อนนะครับ ถ้าไปต่อเราก็ขันให้แน่น แล้วก็เช็คน้ำมันในถังว่ามีไหม แล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ครับอีกฝั่งหนึ่งที่เราต้องเช็คนะครับ ก็จะเป็นตัวน้ำมันเครื่องครับ ส่วนไอ้ตัวน้ำมันเครื่องนี้ การเติมจะอยู่ข้างบนนี้ จะมีช่องให้ service อยู่ครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราต้องเช็คครับ กรองอากาศกรองอากาศตัวนี้จะเป็นกรองอากาศเปียก เพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมน้ำมันเครื่องเข้าไป จุดเติมก็จะอยู่ข้างบนนี้ แล้วก็จะมีก้านวัดเหมือนกับน้ำมันเครื่องเลยครับ ให้ได้2ขีด ส่วนจุดนี้ถ้าลูกค้านำไปใช้ครั้งแรก เติมน้ำมันครั้งแรกเลย หรือใช้จนน้ำมันหมด ลูกค้าจะต้องหลังจากเติมน้ำมันไปแล้ว ลูกค้าจะต้องมาปั๊มแยก ตัวนี้ช่วยเป็นครั้งแรกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปจะไปสตาร์ทให้ดูนะครับ ครับหลังจากการที่เราใช้งานมาแล้วสำหรับเครื่องรุ่นนี้ในครั้งแรกจะใช้อยู่ที่ 50 ชั่วโมงแรก ใน 50 ชั่วโมงแรกเราจะเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่อง หลังจากครบ 100 ชั่วโมง หรือต่อไปครบ 200 ชั่วโมง 300 มันก็จะมีรายละเอียดมาดังนี้นะครับ ถ้า ครบ 100 ชั่วโมง สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ มันจะเป็นน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอยู่แล้ว อันนี้ทางเราก็จะมีก๊อกสำหรับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ แล้วอันนี้จะเป็นกรอง อีกหนึ่งตัวที่เอาไว้ดักเวลา มีน้ำหรือมีอะไรเข้ามาในน้ำมันนะครับเป็นกรองดีเซลที่เราจะต้องเปลี่ยนก็จะเป็น กรองน้ำมันเครื่องครับที่เราจะต้องเปลี่ยนทุก100ชั่วโมง แต่ตอน50ชั่วโมงยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็จะมีกรองอากาศที่เราจะต้องเอาออกมาทำความสะอาดครับผม